สวัสดีค่ะชาวราศีสิงห์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ในเดือนมีนาคมนี้นะคะจะมีเหตุการณ์อะไรที่น่าสนใจกันบ้างค่ะเบื้องต้นเช่นเคยเลยแม่หมอขอเช็คพลังงานในตัวของคุณก่อนเนาะว่า พลังงานในตัวของคุณเนี่ยจะเป็นอย่างไรคืออาจจะเป็นอยู่แล้วหรือว่ามีแนวโน้มจะเป็นในเดือนมีนาคมนี้นะคะโอ้ หน้าไพ่บอกว่าเหมือนกับว่า คุณจะมีพลังงานที่ดีขึ้นในทุกด้านอ้าวชาวราศีสิงห์แสดงว่ามันอาจจะมีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นข่าวดีหรือเปล่าหรือว่า คุณเพิ่งได้ข่าวดีอะไรมาก่อนจะเข้ามีนาหรือเปล่าหรือว่ามีนาอาจจะมีข่าวดีอะไรไหมที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นเดือนที่ดีเป็นเดือนที่แฮปปี้มันเป็นเดือนที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีแต่แบบความน่ายินดีจิตใจอิ่มเอมใจมันมีสิ่งที่คุณสุขสมหวังหรือมันมีสิ่งที่คุณรู้สึกว่านี่แหละคือเดือนที่ฉันรอคอยเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันนะคะว่าเฮ้ยมันมีเรื่องอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกใจฟูได้ขนาดนี้นะคะเต็มไปด้วยความสุขมากๆเลย มาเริ่มก่อนตั้งแต่ในเรื่องของงานก่อนนะท่านที่ทำงานประจำนะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะชาวราศีสิงห์ท่านที่ทำงานประจำ Four of Swords King of Swords แล้วก็ Emperor แม่หมอรู้สึกว่างานเข้ามือหมด <laughs> ไม่ใช่เข้ามืองานเข้ามือหมดเลยชาวราศีสิงห์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมีเรื่องของการวางแผนวางกฎวางกรอบวางระเบียบวางวินัยอะไรให้กับการทำงานของตัวเองอย่างชัดเจนแล้วก็ แม่หมอการันตีได้เลยว่างานจะสำเร็จและเป็นไปตามสิ่งที่คุณต้องการและแม่หมอแค่รู้สึกว่าผู้บริหารที่ทั้งเกี่ยวข้องกับคุณก็ดีหรือว่าผู้บริหารที่อาจจะทำงานใน ฟังก์ชันอื่นๆที่อาจจะมีเรื่องของการทำโปรเจกต์ร่วมกับคุณนะหรือว่าถ้าคุณไปดีลกับลูกค้าที่เป็นลูกค้าแบบระดับบิ๊กๆอ่ะคุณจะได้รับเขาเรียกว่าการสนับสนุนหรือได้รับการอุปถัมภ์นะมันเลยทำให้งานที่มันดูยากหรือว่าดีลที่มันดูยากอ่ะมันกลับกลายเป็นดูง่ายหมดเลยเมื่อเข้ามาอยู่ในมือคุณนะหรือถ้าใครที่กำลังมีเรื่องของมีผู้บางคนนะมีผู้บริหารหน้าใหม่ มีหัวหน้าใหม่หรือมีอะไรบางอย่างที่เป็นระดับสูงๆกว่าคุณเขาเข้ามาใหม่ ในเดือนมีนาคมแล้วคุณหรือเขาอาจจะเข้ามาก่อนหน้าก็ได้แต่ว่ามีนาคุณต้องทำงานใกล้ชิดเขามากขึ้นนะแล้วคุณกังวลใจว่าทำได้ไหมวะ จะเข้ากันไหมวะมันจะมีเรื่องที่แบบมีปัญหาไหมก็ตอบว่าไม่มีปัญหาเลยนะถือว่ามาดีค่ะถือว่ามาดีนะถือว่ามาดีชาวราศีสิงห์ หน้าไพ่บอกว่า King of Cups Five of Swords แล้วก็ King of Wands ค่ะแม่หมอแค่รู้สึกว่าขอใช้ประโยคนี้กับพวกคุณนะชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้อะคือโดยเฉพาะในเรื่องของการดีลงานการประสานงานหรือแม้กระทั่งการนำเสนองานการประชุมหรือการขายงานนะทุกอย่างเลย มันดูเป็นไปตามในสิ่งที่คุณคาดการไว้อะหรือมันเป็นไปตามในสิ่งที่คุณได้แสดงออกอะเพราะฉะนั้นรู้สึกว่าน้อยมากเลย ถ้ามันจะมีข้อผิดพลาดหรือว่ามีสิ่งที่ต้องแก้ไขอะมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากมากนัก เพราะฉะนั้นการนำเสนออะไรเพื่อขออนุมัติ ถือได้ว่าเดือนนี้ก็ถือว่ามีนาเนี่ยเป็นจังหวะที่ดีมากๆเลย หรือใครที่กำลังมองในเรื่องของการเตรียมผลงานอยู่ เตรียมผลงานเพื่อที่จะยื่นเสนอผลงานในสำหรับการปรับตำแหน่งการโปรโมทในบางองค์กรนะ ที่ต้องมีเรื่องของการทำสะสมผลงานแล้วก็ต้องไปยื่นน่ะ น่าจะสำเร็จหรือใครที่กำลังอยากได้อะไรอะแล้วคิดว่าคุยกับเจ้านายตัวเองดีไหม เรียกได้ว่าฤกษ์งามยามดีในเดือนมีนาคมอะคุยได้เลย คุยได้เลย คิดว่าน่าจะมีจังหวะที่ดี เรื่องกังวลใจเรื่องทุกข์ใจอะไรคุณเอาอยู่หมดเลยอะหน้าไพ่ขึ้น9ดาบ หน้าไพ่ขึ้น Magician และหน้าไพ่ขึ้น3ดาบ มันเหมือนกับว่า มันมีปัญหาเรื่องคนแน่ๆแหละ มันมีปัญหาเรื่องบางอย่างแน่ๆแหละ ที่มันจะเข้ามากระทบกระทั่งความรู้สึกคุณน่ะ แต่รู้สึกว่ามันเข้ามาแล้ว มันไม่ได้มีความรู้สึกหรือว่ามันไม่ได้มีสิ่งที่คุณจะแก้ไขไม่ได้เลยอะเหมือนกับว่าถ้าปัญหาเนี้ยมันเข้ามาในเดือนมกรากุมภาคุณอาจจะบ้าไปแล้ว แต่พอมันเข้ามาในเดือนมีนากลับกลายเป็นคุณรู้สึกว่ามันก็ไม่มีอะไรเลยนี่ มันก็แก้ไขได้ เพราะฉะนั้นสมมตินะ บางกรณีเนี่ยโอ้โห คนสร้างปัญหาให้งานปั่นป่วน แต่เดือนมีนาคุณก็เข้าไปจัดการแล้วก็จบละ คือมันมีจุดที่เรียกว่าเอาอยู่หมดเลยในทุกสถานการณ์น่ะ เอาอยู่หมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครกำลังมีเรื่องของการ launch project ใหม่ การออกแคมเปญใหม่ๆ หรือมีเรื่องสำคัญมากๆที่คุณทำในเดือนมีนาแล้วคุณกลัวว่ามันจะสำเร็จไหมสำเร็จแน่นอน หน้าไพ่ขึ้นในส่วนของ Knight of Coins Justice แล้วก็ Nine of Wands นะคะ Nine of Wands ซึ่งแม่หมอแค่รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นเหตุการณ์ที่มันจะไม่สำเร็จแต่แค่ เหตุการณ์ที่คุณจะเจอในเดือนมีนาเนี้ยหรือคาดว่าจะเจอในเดือนมีนาเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่บังเอิญดวงเราดีไงมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ง่าย ไอ้ที่พูดเนี่ยที่บอกว่าสำเร็จหมดเลยหรือว่าคุณจัดการได้หมดเลย คุณเอาอยู่หมดเลย หรือแม้กระทั่งคุณสามารถแบบพูดอะไรก็ได้หมดเลย คือเป็นเพราะดวงคุณดี แต่ไม่ได้หมายความว่าเหตุการณ์มันง่ายนะ ไม่ง่าย ยาก แต่คุณรับมือได้ดี คุณทำทุกอย่างออกมาได้ดีหมดเลย หรือคุณสามารถต่อรอง สามารถเจรจา สามารถหาทางลัด หรือสามารถหาวิธีการอะไรแบบที่ทำให้ทุกอย่างมันดูคล่องตัวหมดเลยอะ แม่หมอแค่รู้สึกว่าคุณอยู่ ภายใต้การทำงานกับองค์กรที่มันดูมีแต่คนแปลกประหลาดนะ องค์กรคุณมาแปลกก็คือคนที่มีทัศนคติแปลกๆมีการจัดวางระบบระเบียบการทำงานของคนที่มันไม่ค่อยถูกที่เท่าไหร่คือสมมุตินะ เอากระต่ายไปปีนต้นมะพร้าวอ่ะส่วนเอาลิงมาเก็บแครอทนี่คือยกตัวอย่างแบบการ์ตูนเลยนะ หรือว่าแบบเอาจระเข้อะมาแบบมาอะไรเดียเอาจระเข้มาวิ่งอ่ะแล้วก็เอาอะไรเดียเอาเสือชีต้าไปว่ายน้ำประมาณเนี้ยคือมันเหมือนผิดที่ผิดทางไปหมดเลยแต่มันก็ คือมันดูองค์กรตัวองค์กรก็ดีหรือว่าคนหลากหลายก็ดีเนี่ยมันดูเหมือนไม่ค่อยมีปัจจัยสนับสนุนอะไรที่จะทำให้งานคุณ ผ่านพ้นได้ดีเลยอะแต่ด้วยตัวคุณเองด้วยเนื้อดวงเองด้วยอะไรก็ตามเลยทำให้คุณคลี่คลายไปได้อะก็คืออย่างนี้คือไม่มีปัจจัยเกื้อหนุนอื่นๆเลยนะองค์กรก็ไม่ได้เกื้อหนุนเพื่อนร่วมงานหรือคนก็ไม่ได้เกื้อหนุน toxic มากๆไม่ได้มีอะไรเกื้อหนุนเลยแต่ด้วยตัวคุณสามารถทำให้ทุกอย่างมัน chill ได้หมดเลยอะ ขอแค่ว่าอย่าไปคิดเยอะกับมันมีสติดีๆยังไงก็เอาอยู่และขอให้คุณทำงานให้เป็นไปตามแผนเป็นไปตามกฎเป็นไปตามระบบระเบียบแค่นั้นเองนะคะหรือบางทีถ้ามันจะต้องลัดเลาะอะไรใช้เล่ห์เหลี่ยมใช้เทคนิคอะไรก็ทำและคิดว่าถ้าสมมติว่า เดือนนี้ถ้ามันต้องมีเรื่องของการแข่งขันการตบตีกับใครอะ ไม่ต้องทำอะไรมากอยู่เฉยๆแล้วคุณก็ชนะ ถ้ามันมีเรื่องที่ต้องตบตีนะมีเรื่องที่ต้องโต้แย้งอ่ะหรือมีใครมาตะโกนตะคอกมาด่าเงี้ยนิ่งนิ่งแล้วจะดีหรือถ้ามันมีบางจุดบางจังหวะที่เรากำลังคิดว่าเราควรพูดดีไหมหรือว่าเรานิ่งดีกว่านิ่งดีกว่านะจะดีหมด เพราะฉะนั้นท่านที่ทำงานประจำแม่หมอมองว่าดวงเธอดีแหละก็เดือนนี้เธอจะเป็นตัวแบกอะดวงเธอดีที่สุดไงแบกหมดเลยทุกอย่างเนี่ยแต่แม่หมอมองว่าโอเคถ้าเรามองในมุมของผลลัพธ์มันสำเร็จแหละแต่ถ้าเรามองในเรื่องของสภาพจิตใจกับสภาพกายอะแม่หมอมองว่าก็อาจจะมีจุดป่วยง่ายมีจุดเครียดง่ายอยู่เหมือนกันนะชาวราศีสิงห์ที่ทำงานประจำนะฮะส่วนชาวราศีสิงห์ที่ทำธุรกิจส่วนตัวแม่หมอมองว่า ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวอาชีพเสริมฟรีแลนซ์อะแม่หมอแค่รู้สึกว่าเดือนนี้เดือนมีนาคุณเหมือนยังไม่พร้อมที่อยากจะทำอะไรอะไม่แน่ใจว่าคุณอาจจะมีเรื่องของอาการป่วยบ่อยหรือเปล่าหรือว่าคนในครอบครัวป่วยสัตว์เลี้ยงป่วยหรือคนรักป่วยหรือเปล่าที่ทำให้คุณต้องไปดูแลพวกเขาหรือว่า มันมีจุดที่ หรือบางท่านอาจจะหมายถึงมีจุดที่แบบเงินทุนมันอาจจะไม่คล่องตัวมากนักทำให้การทำธุรกิจมันดูอาจจะแบบ มีจุดที่ลงทุนได้ไม่มากเท่าไหร่ หรือว่ามันอาจจะมีจุดเหตุการณ์อะไรก็ตามที่ทำให้ธุรกิจมันดูชะลอตัวนิดนึง แล้วก็จะเจอลูกค้าแปลกๆ เจอ dealer แปลกๆ เจออะไรแปลกๆ ก็อาจจะต้องสงบจิตสงบใจ แล้วก็อย่าคอมเมนต์ด่าลูกค้า อย่าคอมเมนต์ด่าใคร คือหมายถึงว่าอย่าคอมเมนต์อะไรผ่านสื่อโซเชียลอะชาวราศีสิงห์นะท่านที่ทำธุรกิจอาชีพเสริมฟรีแลนซ์นะ ไม่งั้นพังนะ ไม่งั้นพังนะ เตือนไว้ก่อนนะ โดยเฉพาะใครที่แบบอยู่หน้าสื่ออะไม่ว่าคุณจะเป็นอินฟลูเป็นดารานักร้องนักแสดงอย่านะ พัง พังแน่ๆนะ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยแม่หมอแค่รู้สึกว่าคนมีคู่เนี่ย คุณจะงองแงมากขึ้น คือคุณจะงองแงใส่แฟนตัวเองอะหรือคุณจะแบบจะมีจุดที่เรียกว่าแบบทำนิสัยไม่น่ารัก มีสติหน่อยนะเดือนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คืออย่าเอาอารมณ์จากการทำงานอะมาใส่คนรักของตัวเองนะคะ คือคนรักคุณอาจจะไม่ได้ ชวนทะเลาะต่อหรอก แต่ว่าคนรักคุณอาจจะมีจุดที่แบบ เขาเหนื่อยอะเขาก็เหนื่อยเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีจุดที่นิ่งๆห่างๆกันหน่อยอะไรเงี้ย ส่วนสำหรับคนโสดแม่หมอมองว่า โสดต่อไปดีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าก็อาจจะมีคนแปลกประหลาด DM เข้ามาหรือว่าส่งรูปอะไรเข้ามาแบบแปลกๆ หรือว่ามาเจอคนคุยแปลกๆอ่ะ หรือคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของแล้ว หรือคนที่มีแฟนอยู่แล้วมาทำเป็นเตาะใส่เราหมายอไก่ใส่เรา ซึ่งก็คิดว่าโสดไปก่อนดีแล้ว ส่วนคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน จุดนี้อาจจะต้องระวังนิดนึง คืออาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะกันครั้งใหญ่ คือถ้าเอาทำนายแบบโหดสุดก็อาจจะหมายถึงการลงไม้ลงมือ หรือว่าการที่จะต้องมีคนมาช่วยเจรจาไกล่เกลี่ยก็เอาเป็นว่าถ้าอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็คือพยายามระมัดระวัง save เนื้อ save ตัวของตัวเอง แล้วก็อย่าให้ ความสัมพันธ์ของคุณ มันต้องพาคุณเป็นทุกข์กว่านี้ โดยเฉพาะเรื่องของการเงินอย่าให้เขายืมเงินนะ หรือว่าถ้าเขาไม่ได้ยืมเงินก็อาจจะหมายถึงว่าระวังในเรื่องของแบบปัญหาทางทรัพย์สินก็เป็นไปได้นะ ถ้าเรามามองในเรื่องของ การเรียนการศึกษายังไม่ได้พูดเนาะ การเรียนการศึกษาแม่หมอมองว่าเครียดอยู่ แสดงว่าคุณอยู่ใน status ที่เครียดแหละ แต่ถามว่ามันจะสำเร็จไหมแม่หมอมองว่าคุณผ่อนหน่อยก็คือเครียดแต่เครียดแบบอย่าเครียดเกินไป เพราะว่าถ้าคุณเครียดเกินไปมันจะกลายเป็นคุณหยุดไม่ทำหรือคุณชะลอ เพราะว่าคุณใช้เวลาไปกับความเครียดเนี่ย เพราะฉะนั้นเครียดให้มันพอดิบพอดีแล้วก็ take action ไปด้วยนะคะ ก็ผลลัพธ์ยังไม่สามารถบอกได้แต่เอาเป็นว่าหน้าไพ่บอกเครียดไปหน่อยนะ เบาๆลงหน่อยแล้วก็โฟกัสให้มันถูกที่ถูกทางนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินแม่หมอมองว่าการเงินดูก้ำกึ่งคืออย่างนี้ ดูเหมือนว่ามันมีเรื่องเงินที่คุณจะต้องเสียเยอะมากในเดือนมีนานะคะชาวราศีสิงห์แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะเสียไปกับการระบายความเครียดของตัวเองอะหรือส่วนใหญ่มันจะเสียไปกับการที่คุณเปย์อะไรบางอย่างอะคือคุณอาจจะเป็นด้อมศิลปินมากๆแล้วคุณเปย์ให้กับด้อมคุณเองหรือว่าคุณอาจจะซื้ออะไรให้กับคนอื่นหรือซื้อให้กับตัวเองคือมันโอเวอร์คือใช้เงินโอเวอร์ไปเลยอะ คือมันไม่ได้มีเหตุจำเป็นให้ต้องใช้แต่คุณใช้โอเวอร์มากๆอาจจะต้องมีเรื่องการเงินที่อาจจะต้องมีสติแล้วก็วางแผนหน่อยเนาะนะคะ เรื่องสุขภาพเนี่ยก็คงไม่น่าจะพ้นพวก โรคที่เกี่ยวข้องกับความเครียดเป็นเหตุทำให้เราป่วยหรอก แล้วก็สุขภาพในภาพรวมก็ค่อนข้างอ่อนแอ เพราะฉะนั้นคุณจะติดไข้หวัดง่ายมาก ถ้าเพื่อนไอใส่ปุ๊บคุณเป็นหวัดปั๊บ หรือคุณอาจจะมีจุดกระหม่อมบางก็คือร้อนไปป่วยหนาวไปป่วย เจอ PM ไปผื่นขึ้น คือเป็นจุดดวงสุขภาพอ่อนแอ แต่คิดว่ากินยารักษาหายได้ปกติ แต่แค่อาจจะเป็นบ่อยคือเดือนมีนาอาจจะป่วยทุกวันทุกสัปดาห์อะไรเงี้ยก็อาจจะเหนื่อยหน่อยกับตรงนี้นะ อุบัติเหตุแม่หมอมองว่าอุบัติเหตุถ้าจะมีนะ มันจะมีเกิดจากความประมาทของตัวเอง เงินหายทรัพย์สินสูญหาย เงินหายโทรศัพท์หาย อะไรบางอย่างสำคัญหายเพราะความประมาทของตัวเอง หรือ สัตว์เลี้ยงหลุดเพราะความประมาทของตัวเอง หรือขับรถชนเพราะความประมาทของตัวเอง ขับรถชนเขาหรือเขามาชนเรา มันจะต้องมีเหตุที่เราประมาทด้วยตนเองก็อาจจะต้องมีสตินิดนึงนะคะ ส่วนในเรื่องของการทำบุญแม่หมอมองว่าไปเชิงพระเออไปเชิงท้าวเวสสุวรรณกันดีกว่า ให้ท่านปกป้องคุ้มครองแล้วทำให้คุณมีสติหน่อยเนาะ แล้วก็อีกอันนึงที่อยากจะเตือนคือระวังขับรถแล้วเด็กตัดหน้านะ มีสติโดยเฉพาะเขตชุมชนหรืออะไรก็ตามอย่าขับเร็วค่ะ แล้วก็ถ้าใครที่คุณพ่อคุณปู่คุณตาท่านเสียแล้วเนี่ย ท่านอาจจะมาเข้าฝันแล้วก็อาจจะมาบอกเลขอะไรในเดือนมีนานะ ก็ลองซื้อเลขนะคะ อาจจะมีถูกนิดหน่อยหรือว่าถ้าฝันถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะเป็นแบบเหมือนพระภิกษุสงฆ์ที่มรณภาพไปแล้วที่คุณนับถือหรือว่าเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังที่แบบอยู่ดีคุณฝันถึงก็อาจจะได้โชคก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะต้อง ทายนิดนึงสำหรับท่านที่ คุณแม่มีคุณแม่นะคะ ก็คุณแม่เนี่ยอาจจะมีเรื่องของปัญหาเกี่ยวข้องกับปอดการหายใจ ก็อาจจะต้องถ้าท่านมีปัญหาไอแปลกๆหรือว่าหายใจไม่ค่อยดีหรือว่ามีปัญหาการนอนแล้วแบบเหมือนแบบคนแบบ หอบๆอย่างเงี้ยรีบพาไปหาหมอนะคะ คิดว่าก็ถ้าเรารีบก็ไม่น่าจะเกิดเหตุรุนแรงอะไรนะ แม่หมอคิดว่าท่านที่เกิดราศีสิงห์ก็ใช้คำว่าดวงดีแล้วกัน ดวงดีพาแคล้วคลาดหมดเลย โดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสถานการณ์มันจะง่ายนะ แต่บังเอิญดวงดีก็ถือได้ว่าเป็นดวงแบกแล้วกันนะคะ ก็มาลองดูแต่ถามว่า เมื่อกี้ไม่รู้ว่าแม่หมอทำนายหรือยังเรื่องของดวงการเปลี่ยนงานอยู่ดีๆก็จะได้งานนะคะ แบบสัมภาษณ์นานไปแล้วอะสัมภาษณ์นานแล้วก็ได้งานที่แบบสัมภาษณ์ผ่านไปหรือว่าเขาเรียกสัมภาษณ์รอบสองคือจะได้งานปุบปับในรูปแบบที่เราไม่ได้ทันตั้งตัวค่ะถือว่าโอเคนะท่านที่เกิดราศีสิงห์ก็มาเม้าท์มอยกันหน่อยว่าฟังแล้วรู้สึกยังไงฟังแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยจริงเหรอคะแม่หมอหนูเตรียมเฮหรือว่าหนูเตรียมไปหาท้าวเวสสุวรรณก่อนก็ลองเม้าท์มอยดูกันค่ะก็ถือว่าเป็นดวงรายเดือนที่แม่หมอจะพยายามทำให้ทุกท่านในทุกเดือนนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะวันนี้แม่หมอขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ